บทที่ หก แรงจูงใจที่ถูกประเมินเกินจริง สิ่งแวดล้อมมักมีผลกระทบมากกว่า แอนนี่ ทอนไดค์ ซึ่งเป็นแพทย์ทั่วไปที่โรงพยาบาลแมสซาชูเซตส์ในเมืองบอสตัน เคยมีไอเดียประหลาดประหลาด เธอเชื่อว่าตัวเองสามารถปรับนิสัยการกินของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล และผู้มาเยี่ยมไข้นับพันคน โดยแทบไม่ต้องเปลี่ยนความตั้งใจหรือมีแรงจูงใจใดๆ จริงๆแล้วเธอไม่ได้วางแผนที่จะคุยกับคนเหล่านั้นเลยด้วยซ้ำ ทอนไดค์และเพื่อนร่วมงานออกแบบการศึกษาระยะเวลา หก เดือน เพื่อเปลี่ยนโรงอาหารของโรงพยาบาลไปสู่รูปแบบของสถาปัตยกรรมทางเลือก พวกเขาเริ่มโดยการจัดเรียงเครื่องดื่มภายในห้องอาหาร แต่เดิมตู้เย็นที่อยู่ถัดจากช่องจ่ายเงินในห้องอาหารจะเต็มไปด้วยน้ำอัดลม นักวิจัยได้เติมน้ำเปล่าเข้าไปเป็นตัวเลือกมากขึ้น นอกจากนี้พวกเขายังวางตะกร้า ใส่ขวดน้ำดื่มใกล้กับเคาน์เตอร์อาหารทั่วทั้งโรงอาหารด้วย สามเดือนต่อมา ปริมาณการขายน้ำอัดลมในโรงพยาบาลลดลง สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปริมาณการขายน้ำเปล่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พวกเขาจึงลองเปลี่ยนแปลงอาหารในทำนองเดียวกันกับเครื่องดื่ม ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกัน โดยไม่มีใครต้องพูดอะไรกับคนที่กินอาหารที่นั่นเลย คนเรามักเลือกสินค้าไม่ใช่เพราะว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่เพราะมันอยู่ที่ไหนต่างหาก ถ้าผมเดินเข้าไปในครัวเห็นจานคุกกี้บนเคาน์เตอร์ ผมคงจะหยิบขึ้นมากินเป็นกำ โดยไม่ได้คิดมาก่อน และไม่จำเป็นต้องรู้สึกหิวด้วย ถ้าโต๊ะกลางในออฟฟิศมีโดนัทและขนมเบเกิลวางไว้อยู่เสมอ คงยากที่จะไม่หยิบขึ้นมากินเรื่อยๆ พฤติกรรมของคุณเปลี่ยนได้โดยขึ้นอยู่กับสถานที่ที่คุณอยู่ และปัจจัยกระตุ้นที่อยู่ตรงหน้าคุณครับ สิ่งแวดล้อมเปรียบเหมือนมือซึ่งมองไม่เห็นที่กำหนดพฤติกรรมของมนุษย์ แม้เรามีบุคลิกลักษณะเฉพาะตัว แต่พฤติกรรมเฉพาะบางอย่างก็มักเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภายใต้สถานการณ์เฉพาะนั้นๆ คนเรามักจะพูดกระซิบกระซาบเมื่ออยู่ในโบสถ์ และมักจะระมัดระวังตัวเมื่ออยู่บนถนนมืดๆ ในกรณีนี้เช่นกัน การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบธรรมดาที่สุด จึงมักไม่ได้มาจากภายในตัวเรา แต่มาจากปัจจัยภายนอก เราถูกทำให้เปลี่ยน เพราะโลกรอบตัวเรา นิสัยบางอย่างจึงขึ้นอยู่กับบริบทภายนอก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสามสิบหก นักจิตวิทยาชื่อว่าเคิร์ตเลวิน คิดสมการง่ายๆ ซึ่งทำให้เกิดคำกล่าวที่เปี่ยมไปด้วยพลัง นั่นคือ พฤติกรรม B เป็นฟังก์ชันของการโต้ตอบระหว่างบุคคลนั้นๆ P กับสภาพแวดล้อม E ของพวกเขาเอง สมการของเลวินได้ถูกนำมาใช้กับธุรกิจไม่นานหลังจากนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นักเศรษฐศาสตร์ชื่อว่า ฮอปกินส์เติร์น อธิบายปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าการซื้อที่ได้รับแรงกระตุ้นจากการแนะนำ Suggestion Impulse Buying ซึ่งเป็นกลวิธีที่เมื่อผู้ซื้อเห็นสินค้าครั้งแรกและนึกภาพถึงความจำเป็นที่ต้องมีสินค้านั้น หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือเมื่อลูกค้าจะซื้อสินค้า บางครั้งไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องการมัน แต่เป็นเพราะสินค้านั้นถูกนำเสนออย่างไรต่างหาก เช่น สินค้าที่จัดวางในระดับสายตา มีแนวโน้มจะขายได้มากกว่าสินค้าที่ถูกวางไว้ในระดับใกล้กับพื้น คุณจึงเห็นสินค้าแบรนด์เนมราคาแพงจัดวางอยู่ในตำแหน่งที่หยิบจับได้ง่ายบนชั้นวาง เพราะทำกำไรได้มากกว่า ในขณะที่สินค้าราคาถูกกว่าจะจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ยากกว่า เช่นเดียวกับทำเลชั้นหัวมุมที่อยู่ปลายหัวท้ายของชั้นวางสินค้า ซึ่งเป็นเครื่องมือทำเงินให้ร้านค้าปลีก เพราะอยู่ในตำแหน่งที่คนเดินผ่านเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายน้ำอัดลมมาจากการวางตรงชั้นหัวมุม ยิ่งสินค้าและบริการถูกมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่ ลูกค้าก็มักทดลองใช้สินค้าและบริการนั้นๆมากขึ้นเท่านั้น คนดื่มเบียร์บัดไลท์เพราะมันมีอยู่ในบาร์ทุกแห่ง และคนชอบเข้าสตาร์บัคเพราะมันมีอยู่ทุกหัวมุมถนน เราชอบคิดว่าเราควบคุมตัวเองได้ ถ้าเราเลือกน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลม เราก็จะคิดไปว่าเป็นเพราะเราต้องการแบบนั้น แต่ความจริงแล้วหลายๆอย่างที่เราทำในแต่ละวันนั้นไม่ได้มาจากแรงขับภายใน และการเลือกตามใจเราต้องการจริงๆ แต่มาจากตัวเลือกที่เราเห็นได้ชัดเจนมากกว่า ทุกชีวิตมีวิถีทางของตนเองในการรับรู้และเข้าใจโลก นกอินทรีมีสายตาที่มองไกลได้อย่างชัดเจน งูสามารถจับกลิ่นได้โดยการสัมผัสอากาศ จากการใช้ลิ้นที่เต็มไปด้วยตุ่มรับความรู้สึก ปลาฉลามสามารถตรวจจับพลังงานไฟฟ้า และแรงสั่นสะเทือนในน้ำที่เกิดจากฝูงปลารอบตัวได้ แม้แต่แบคทีเรียยังมีเซลล์ตรวจจับสารเคมี ซึ่งเป็นเซลล์รับความรู้สึกเล็กๆ ที่ตรวจจับสารพิษที่อยู่รอบๆได้ สำหรับคนเราการรับรู้เกิดขึ้นได้จากระบบประสาทรับความรู้สึก เรารับรู้โลกผ่านสายตา เสียง กลิ่น สัมผัส และรสชาติ และเรายังมีวิธีอื่นเป็นตัวเร้าความรู้สึกบางอย่าง เรารู้ตัว แต่หลายๆอย่างเราก็ไม่รู้ตัว เช่น คุณสามารถสังเกตได้เมื่ออุณหภูมิลดลงก่อนที่พายุจะมา หรือรู้สึกได้เมื่อลำไส้บีบตัวแรงขึ้นระหว่างที่ปวดท้อง หรือคุณรู้สึกเสียการทรงตัวในขณะที่เดินอยู่บนพื้นหิน เครื่องตรวจจับภายในร่างกายของคุณรับรู้สิ่งเร้าภายในได้ในขอบเขตที่กว้างมาก เช่น ระดับเกลือในเลือด หรือความต้องการน้ำเมื่อรู้สึกกระหาย อย่างไรก็ตาม ความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกที่ทรงพลังมากที่สุดของมนุษย์ก็คือ การมองเห็น ร่างกายมนุษย์มีเซลล์รับความรู้สึกประมาณ สิบเอ็ด ล้านเซลล์ โดยเกี่ยวกับการมองเห็นราว สิบ ล้านเซลล์ ผู้เชี่ยวชาญบางคนประมาณการว่า การทำงานของสมองครึ่งหนึ่งใช้เพื่อรองรับการมองเห็น ถ้าการรับรู้ของเราขึ้นอยู่กับการมองเห็นมากกว่าประสาทสัมผัสอื่นๆแล้ว ก็คงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่ปัจจัยเกี่ยวกับการมองเห็นจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทรงอิทธิพลที่สุดของการแสดงพฤติกรรม ด้วยเหตุนี้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆจากสิ่งที่คุณมองเห็น จึงสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นคุณอาจนึกภาพออกว่าการใช้ชีวิตและทำงานในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยปัจจัยที่เอื้ออำนวยให้เกิดผลสำเร็จและหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ไม่เอื้ออำนวยต่อผลสำเร็จนั้นสำคัญมากแค่ไหน ยังมีข่าวดีในเรื่องนี้ คือคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อของสภาพแวดล้อม และคุณยังเป็นผู้สร้างสภาพแวดล้อมได้เองอีกด้วย วิธีสร้างสภาพแวดล้อมที่นำไปสู่ความสำเร็จ ในช่วงวิกฤตพลังงานและน้ำมันในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กลุ่มนักวิจัยชาวดัตช์เริ่มหันมาให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับการใช้พลังงานของประเทศ พวกเขาพบว่าเจ้าของบ้านบางรายในแถบชานเมืองใกล้กับกรุงอัมสเตอร์ดัม ใช้พลังงานน้อยกว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่บ้านมีขนาดพอๆกัน และใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในราคาเท่ากัน ปรากฏว่าบ้านแถบนี้มีทุกอย่างเกือบจะเหมือนกัน ยกเว้นสิ่งหนึ่งก็คือ ตำแหน่งมิเตอร์ไฟฟ้า บางบ้านติดมิเตอร์ไฟฟ้าไว้ในห้องใต้ดิน บางบ้านติดไว้ชั้นบนบริเวณโถงทางเดิน คุณอาจเดาออกได้ว่าบ้านที่ติดมิเตอร์ไฟฟ้าไว้ตรงโถงทางเดินหลักใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า เมื่อคนเรามองเห็นปริมาณการใช้พลังงานได้ชัดๆและสะดวกง่ายดายขึ้น คนก็เปลี่ยนนิสัยการใช้พลังงาน นิสัยทุกอย่างเริ่มต้นจากปัจจัยกระตุ้น และเราก็มักจะสังเกตเห็นปัจจัยกระตุ้นที่โดดเด่นออกมา น่าเสียดายที่สิ่งแวดล้อมซึ่งเราอาศัยอยู่และทำงานนั้น มักจะเอื้ออำนวยให้เราไม่อยากทำอะไรบางอย่าง เพราะมันไม่มีปัจจัยกระตุ้นที่ชัดเจนให้เกิดพฤติกรรมใดขึ้นมา เช่น เป็นเรื่องง่ายที่จะไม่ฝึกเล่นกีตาร์ในเมื่อมันถูกเก็บซุกไว้อยู่ในตู้เสื้อผ้า เป็นเรื่องง่ายที่จะไม่อ่านหนังสือเมื่อชั้นวางหนังสือวางอยู่ในมุมห้องนอนรับแขก เป็นเรื่องง่ายที่จะไม่กินวิตามินเมื่อมันถูกเก็บไว้ไกลตาบนชั้นเก็บของในห้องครัว เมื่อปัจจัยที่จะจุดประกายพฤติกรรมนั้นไม่มีน้ำหนักมากพอหรือถูกซุกซ่อนเอาไว้ก็ย่อมง่ายที่จะถูกละเลย หากเปรียบเทียบกันแล้วการสร้างปัจจัยที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนสามารถดึงความสนใจคุณไปสู่การแสดงพฤติกรรมที่ต้องการได้ ในต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พนักงานทำความสะอาดที่ท่าอากาศยานสคิปโฮล ในกรุงอัมสเตอร์ดัม ติดสติกเกอร์เล็กๆที่ดูเหมือนแมลงวันบริเวณกลางโถปัสสาวะ ปรากฏว่าเมื่อลูกค้าชายก้าวขึ้นมาตรงโถปัสสาวะ พวกเขาคิดว่ามันเป็นตัวแมลง สติกเกอร์ช่วยให้หนุ่มๆตั้งใจปัสสาวะให้ตรงโถมากขึ้น และช่วยลดคราบเลอะเทอะรอบๆโถปัสสาวะลงได้อย่างชัดเจน จากการวิเคราะห์เพิ่มเติมยังพบว่าสติกเกอร์ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผมเองเคยรับรู้ถึงพลังของปัจจัยที่มองเห็นชัดเจนเช่นนี้ ผมเคยซื้อแอปเปิลจากร้านอาหาร แล้วเก็บไว้ช่องแช่ผลไม้ที่อยู่ลึกสุดของตู้เย็น และผมก็ลืมไปเลย พอนึกขึ้นได้แอปเปิลก็กินไม่ได้แล้ว เพราะผมมองไม่เห็นแอปเปิลในตู้เย็นเลย ผมจึงไม่ได้กินมัน ในที่สุดผมจึงใช้คำแนะนำของตัวเอง ปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัว ผมซื้อชามใบใหญ่สำหรับใส่ผลไม้ และวางไว้กลางเคาน์เตอร์ครัว คราวต่อไปที่ผมซื้อแอปเปิลมา ผมก็จะเอามาใส่ในชามนั้น ราวกับปาฏิหาริย์ที่ผมเริ่มกินแอปเปิลสองสามลูกได้เป็นเรื่องปกติทุกๆวัน เพราะผมมองเห็นมันได้ชัดเจน แทนที่จะโดนซุกอยู่ในตู้เย็น ต่อไปนี้เป็นแนวทางง่ายๆที่คุณสามารถออกแบบสภาพแวดล้อมและสร้างปัจจัยกระตุ้นให้นิสัยที่คุณต้องการนั้นเห็นได้อย่างชัดเจนขึ้น ถ้าคุณอยากจำได้ว่าต้องกินยาทุกคืน ลองวางขวดยาถัดจากก๊อกน้ำในเคาน์เตอร์ห้องน้ำ ถ้าคุณอยากฝึกเล่นกีตาร์ให้บ่อยขึ้น ให้วางกีตาร์ไว้บริเวณกลางห้องนั่งเล่น ถ้าคุณอยากจำได้ว่าต้องส่งโน้ตขอบคุณให้มากขึ้น ให้วางกล่องเครื่องเขียนไว้บนโต๊ะทำงาน ถ้าคุณอยากดื่มน้ำให้มากขึ้น ให้เติมน้ำใส่ขวดในตอนเช้า แล้ววางไว้ในที่ที่คุณมองเห็นได้ง่ายๆทั่วบ้าน ถ้าคุณต้องการให้นิสัยใดๆเป็นส่วนสำคัญในชีวิตคุณ จงทำปัจจัยที่เอื้อต่อนิสัยนั้นๆ กลายเป็นส่วนสำคัญในสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ด้วย พฤติกรรมที่ทำต่อเนื่องยาวนาน มักมีปัจจัยหลากหลายช่วยสนับสนุน ลองคิดดูว่ามีกี่สถานการณ์ที่จะทำให้คนติดบุหรี่ดึงบุหรี่ออกมาสูบ ไม่ว่าจะเป็นตอนขับรถ เจอเพื่อนที่สูบบุหรี่เหมือนกัน รู้สึกเครียดกับงาน และสถานการณ์อื่นๆ กลวิธีแบบเดียวกันนี้สามารถนำมาใช้สร้างนิสัยที่ดีได้เช่นกัน ด้วยการสร้างปัจจัยต่างๆ ที่กระตุ้นนิสัยด้านบวกในสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณ จะช่วยให้คุณนึกถึงพฤติกรรมที่คุณต้องการเปลี่ยนตลอดวัน และให้แน่ใจว่าปัจจัยกระตุ้นที่ดีที่สุดต้องวางให้เห็นอย่างเด่นชัดกว่าเพื่อน หากมีปัจจัยดีๆ ที่ช่วยส่งเสริมนิสัยดีๆ อยู่ตรงหน้าคุณ ย่อมส่งผลให้ตัดสินใจได้ง่าย และเป็นธรรมชาติกว่า การออกแบบสิ่งแวดล้อมนั้นมีพลังต่อเรา ไม่ใช่เพียงเพราะมีอิทธิพลต่อวิธีที่เราปฏิบัติต่อโลก แต่ยังเป็นเพราะเราแทบไม่เคยสร้างสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเองเลย คนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในโลกที่คนอื่นสร้างให้ แต่คุณสามารถเลือกว่าคุณจะอยู่และทำงานที่ไหน ซึ่งจะช่วยให้ตัวคุณเสริมปัจจัยด้านบวกและลดปัจจัยด้านลบลงได้ การออกแบบสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณเองทำให้คุณกลับมาควบคุมตัวเองและกลายเป็นผู้ออกแบบชีวิตของตัวเองได้ จงเป็นนักออกแบบโลกของตัวคุณเอง อย่าให้ตัวคุณเป็นเพียงผู้บริโภคเท่านั้น บริบทแวดล้อมคือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อนิสัย นิสัยอาจเริ่มต้นมาจากปัจจัยที่เฉพาะเจาะจง แต่เมื่อเวลาผ่านไป นิสัยของคุณจะเกี่ยวข้องกับบริบทต่างๆที่อยู่รอบตัว ไม่ใช่เพียงปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเท่านั้น เช่น มีหลายคนดื่มมากขึ้น เมื่ออยู่ในงานสังคมมากกว่าตอนอยู่คนเดียว ปัจจัยกระตุ้นมักไม่ได้มาจากสาเหตุเดียว แต่มาจากสถานการณ์โดยรวมทั้งหมด เช่น การนั่งมองเพื่อนฝูงสั่งเครื่องดื่ม การได้ยินเสียงดนตรีในร้าน หรือการได้เห็นถังเบียร์ พร้อมสั่งมาดื่มได้ตลอดเวลา ใจเราสั่งตัวเองให้แสดงนิสัยไปตามสถานที่ที่เราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือในโรงยิม แต่ละที่จะมีผลต่อการพัฒนาความต่อเนื่อง จากพฤติกรรมไปสู่กิจวัตรประจำวัน คุณสร้างปฏิสัมพันธ์แบบเจาะจงกับสิ่งของบนโต๊ะทำงานของคุณ เครื่องใช้ต่างๆที่อยู่บนเคาน์เตอร์ครัว ของใช้ที่อยู่ในห้องนอน พฤติกรรมของเราไม่ได้ถูกกำหนดจากสิ่งของรอบตัว แต่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ที่เรามีต่อสิ่งเหล่านั้น ความจริงแล้ว การคำนึงถึงอิทธิพลของสิ่งรอบตัวว่ามีผลต่อพฤติกรรมเรานั้นเป็นประโยชน์อย่างมาก ขอให้หยุดคิดถึงสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสิ่งของ แต่ให้ลองคิดถึงในแง่มุมที่เป็นเรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน คุณมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อพื้นที่รอบตัว สำหรับใครบางคน เก้าอี้นวมคือที่ที่เธอใช้อ่านหนังสือคืนละหนึ่งชั่วโมงทุกคืน สำหรับคนอื่น เก้าอี้นวมอาจเป็นที่ใช้นั่งดูทีวีและกินไอศครีมหลังเลิกงาน ต่างคนต่างก็มีความทรงจำที่ไม่เหมือนกัน ด้วยนิสัยที่ต่างกัน แม้อยู่ในสถานที่ที่เหมือนกันก็ตาม และข่าวดีคืออะไรครับ นั่นคือคุณสามารถฝึกฝนตัวเองให้เชื่อมโยงนิสัยหนึ่งหนึ่งเข้ากับบริบทหนึ่งหนึ่งได้นั่นเอง ในการศึกษาชิ้นหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ได้แนะนำคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับให้นอนเมื่อพวกเขารู้สึกเหนื่อยเท่านั้น ถ้าพวกเขาไม่รู้สึกง่วง จะให้ไปนั่งในอีกห้องหนึ่งจนกว่าจะรู้สึกง่วง เวลาผ่านไปกลุ่มตัวอย่างเริ่มเชื่อมโยงบริบทระหว่างเตียงนอนกับการนอนหลับเข้าด้วยกัน และนอนหลับผล็อยได้ง่ายขึ้น เมื่อก้าวขึ้นไปนอนบนเตียง สมองของพวกเขาเรียนรู้ว่าการนอนหลับเป็นพฤติกรรมเพียงอย่างเดียวที่เกิดขึ้นในห้องนี้เท่านั้น ไม่ใช่การเล่นโทรศัพท์ การดูโทรทัศน์ หรือการนอนจ้องมองนาฬิกา พลังของบริบทแวดล้อมยังช่วยเปิดเผยกลวิธีสำคัญอีกอันหนึ่ง ซึ่งก็คือ นิสัยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น เมื่ออยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ซึ่งช่วยให้เราหนีจากแรงกระตุ้น และปัจจัยที่ผลักดันเราสู่พฤติกรรมเดิมๆ ลองไปหาสถานที่ใหม่ๆดูบ้างนะครับ เช่น ร้านกาแฟใหม่ๆ มานั่งในสวนสาธารณะ มุมห้องที่คุณแทบไม่ค่อยเข้าไปใช้งาน แล้วลองสร้างพฤติกรรมใหม่ๆ ในสถานที่เหล่านั้นดู การเชื่อมโยงนิสัยใหม่เข้ากับบริบทใหม่ ง่ายกว่าการสร้างนิสัยใหม่ในสภาวะที่ยังต้องเผชิญกับปัจจัยต่อต้านต่างๆ การเข้านอนแต่หัวค่ำเป็นเรื่องยาก ถ้าคุณยังดูโทรทัศน์ในห้องนอนทุกคืน การอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่นโดยไม่เสียสมาธิเป็นเรื่องยาก ถ้าคุณมักใช้พื้นที่นี้เล่นวิดีโอเกมอยู่ตลอด แต่เมื่อคุณออกจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆ ก็หมายถึงคุณทิ้งความเคยชินเดิมๆไว้ข้างหลัง คุณไม่อาจต่อสู้กับปัจจัยด้านสภาพแวดล้อมเดิม เพื่อสร้างพฤติกรรมใหม่ๆขึ้นได้ โดยปราศจากอุปสรรคขัดขวางหรอกครับ คุณต้องการคิดสร้างสรรค์มากขึ้นกว่าเดิมไหม ลองเดินเข้าไปในห้องที่ใหญ่ขึ้นดูสิครับ เดินขึ้นไปบนดาดฟ้า เข้าไปในอาคารที่มีสถาปัตยกรรมหรูหราอลังการ หาเวลาพักให้ตัวเองและเปลี่ยนจากสถานที่ที่ทำงานประจำวัน ซึ่งทำให้คุณยังวนเวียนอยู่ในวังวนความคิดเดิมๆ คุณกำลังพยายามกินอาหารเพื่อสุขภาพอยู่ใช่ไหม ถ้าคุณยังซื้ออาหารเดิมๆในซูเปอร์มาร์เก็ตเดิมๆ การลองไปซื้อตามร้านใหม่ๆ อาจทำให้หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายขึ้น เพราะสมองของคุณยังไม่รู้ว่าอาหารพวกนั้นวางอยู่ตรงส่วนไหนของร้าน เมื่อคุณไม่สามารถสร้างสิ่งแวดล้อมโฉมใหม่ได้ทั้งหมด ลองปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเดิมๆเอาเอง จัดแยกส่วนพื้นที่สำหรับทำงาน อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย พักผ่อน และทำอาหารออกจากกัน หลักการที่ผมใช้แล้วมีประโยชน์อย่างมากคือ หนึ่งพื้นที่ หนึ่งการใช้สอย ตอนที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัว ผมมักทำงานบนเก้าอี้นวม หรือโต๊ะกินข้าวในครัว พอตอนเย็นผมก็พบว่าตัวเองหยุดทำงานได้ยาก เพราะผมไม่มีพื้นที่แบ่งส่วนที่ชัดเจน ระหว่างเวลาเลิกงานกับเวลาเริ่มต้นพักผ่อนส่วนตัว โต๊ะกินข้าวคือออฟฟิศของผม หรือเป็นที่กินข้าวกันแน่ เก้าอี้นวมคือพื้นที่สำหรับพักผ่อน หรือเป็นที่ใช้ส่งอีเมลกันแน่ กิจกรรมทุกอย่างเกิดขึ้นในพื้นที่เดียวปนกันหมด ไม่กี่ปีต่อมา ผมก็สามารถย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านที่มีห้องทำงานแยกออกมาได้ ทันใดนั้น งานก็กลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในห้องทำงาน และชีวิตส่วนตัวก็เป็นอะไรที่อยู่ข้างนอกห้องทำงาน จึงเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น สำหรับผมที่จะปิดสวิตช์สมองให้หยุดคิดเรื่องงาน เมื่อมีเส้นแบ่งพื้นที่อย่างชัดเจนระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัว แต่ละห้องมีเพื่อไว้ใช้สอยแค่เพียงหนึ่งกิจกรรมหลักเท่านั้น ห้องครัวมีไว้สำหรับทำอาหาร ห้องทำงานก็มีไว้ทำงาน หากเป็นไปได้ขอให้หลีกเลี่ยงการทำพฤติกรรมใดๆ ร่วมกับพฤติกรรมอื่น ขณะอยู่ในบริบทแวดล้อมเดียวกัน มิฉะนั้นแล้ว นิสัยต่างๆเหล่านั้นก็จะสับสนกันไปหมด แล้วนิสัยที่ทำได้ง่ายดายกว่าก็มักจะเป็นฝ่ายชนะ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมความฉลาดปราดเปรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบัน จึงมีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง คุณใช้โทรศัพท์มือถือทำงานได้ทุกอย่าง จนกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง แต่พอคุณสามารถใช้โทรศัพท์ทำอะไรก็ได้ ก็เลยกลายเป็นเรื่องยากที่จะใช้โทรศัพท์นั้นทำอะไรเพียงอย่างเดียว คุณต้องการจะทำงานบางอย่างให้เสร็จสิ้นลุล่วง แต่ก็ยังติดคุยออนไลน์ เช็คเมล และเล่นเกมทุกครั้งที่เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา ปัจจัยที่เป็นแรงกระตุ้นขับเคลื่อนพฤติกรรมบางอย่างของคุณ ชักจะทำงานสับสนผิดพลาดไปหมดแล้วครับ คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่เข้าใจหรอก ฉันอาศัยอยู่ในนิวยอร์กนะ อพาร์ตเมนต์ของฉันเล็กเท่ารูหนู ฉันจำเป็นต้องใช้ห้องหนึ่งห้องทำกิจกรรมทุกอย่าง <laughs> ก็ได้ครับ ถ้าพื้นที่ของคุณมีจำกัด ถ้าเช่นนั้นให้แบ่งห้องเป็นโซนกิจกรรมต่างๆ เช่น เก้าอี้สำหรับอ่านหนังสือ โต๊ะทำงานสำหรับทำงาน โต๊ะกินข้าวก็เอาไว้กินข้าว คุณทำเช่นนี้ได้กับอุปกรณ์ดิจิทัลของคุณเช่นกัน ผมรู้จักนักเขียนคนหนึ่งที่ใช้คอมพิวเตอร์สำหรับเขียนงานเท่านั้น แท็บเล็ตสำหรับอ่าน และโทรศัพท์มือถือเอาไว้คุยออนไลน์และส่งข้อความ พฤติกรรมแต่ละอย่างควรมีพื้นที่ของตัวเอง ถ้าคุณปฏิบัติตามเทคนิคนี้ได้อย่างเคร่งครัด แต่ละบริบทแวดล้อมจะเชื่อมโยงเข้ากับนิสัยแต่ละอย่างและความคิดที่เจาะจง นิสัยจะถูกหล่อหลอมขึ้นจากสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์ที่คาดเดาได้ สมาธิจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อคุณนั่งโต๊ะทำงาน ความรู้สึกผ่อนคลายจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณอยู่ในที่ที่จัดเตรียมบรรยากาศไว้เพื่อความรู้สึกนั้น คุณจะนอนหลับได้อย่างรวดเร็ว หากกิจกรรมการนอนจัดไว้ในห้องนอนเท่านั้น ถ้าคุณต้องการให้เกิดพฤติกรรมที่แน่นอนและคาดเดาได้ คุณต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คงที่ และคาดเดาได้เช่นกัน สิ่งแวดล้อมที่คงที่ คือที่ซึ่งทุกๆสิ่งต่างมีบริเวณและมีวัตถุประสงค์เฉพาะเพื่อกิจกรรมนั้นๆ ซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมที่ช่วยสร้างนิสัยให้เกิดขึ้นได้ง่าย บทสรุป การปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเล็กๆน้อยๆ สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในพฤติกรรมบางอย่างได้เมื่อเวลาผ่านไป ทุกพฤติกรรมเกิดขึ้นจากปัจจัยกระตุ้น คนเรามักสังเกตเห็นปัจจัยกระตุ้นที่โดดเด่นชัดเจนกว่าเสมอ จงจัดปัจจัยกระตุ้นนิสัยที่ดีให้เห็นได้ชัดเจนขึ้นในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว นิสัยของคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัจจัยกระตุ้นเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับบริบทต่างๆที่อยู่โดยรอบ ซึ่งบริบทเหล่านั้นจะกลายเป็นปัจจัยสร้างและหล่อหลอมพฤติกรรม การสร้างพฤติกรรมใหม่ในสิ่งแวดล้อมใหม่จะทำได้ง่ายกว่า เพราะคุณไม่ต้องต่อสู้กับปัจจัยเดิมๆที่อาจต่อต้านการเปลี่ยนแปลงสู่นิสัยใหม่